สวัสดีค่ะครูแตงค่ะ
สวัสดีค่ะ คุกกี้ค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนนะคะจะนำเสนอสื่อการเรียนการสอนในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับทักษะการช่วยเหลือตนเองและทักษะทางสังคมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะคุณกี้
เกี่ยวกับการล้างจานของเรานะคะ
เดี๋ยวเราจะเชิญไปดูได้เลยนะคะ
ไปได้เลยค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นล้างจานนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีน้ำยาล้างจานนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็มีฟองน้ำนะคะ สกอตไบรท์นะคะ ที่เราจะมาทำความสะอาดในการล้างจานนะคะ แล้วก็มีกะละมังนะคะ กะละมังกี่ใบก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ น้ำสะอาดนะคะ แล้วก็ถุงดำที่เราจะใส่ถังขยะของเรานะคะค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะพานักเรียนมาดูวิธีการล้างจานนะคะ ขั้นตอนในการล้างจานขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำยาล้างจานเนี่ยเทใส่กะละมังนะคะ ผสมกับน้ำที่พอประมาณ แล้วก็ตีฟองให้เกิดฟองนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะเป็นฟองแล้วนะคะ แล้วก็เราก็เอาจานนะคะ จานที่มีเศษอาหารนะคะ นักเรียนดูนะคะ
ค่ะ
อันนี้ที่เป็นเศษอาหาร แล้วก็จะเทอาหาร เศษอาหารใส่ในนี้ก่อนเรียบร้อย แล้วก็ แล้วก็จุ่มน้ำเปล่าหนึ่งรอบนะคะ จุ่มน้ำเปล่าหนึ่งรอบพอไม่มีเศษอาหารในจานแล้ว เราก็เอาฟองน้ำเนี่ยมาถู ถูให้สะอาดนะคะ ถูทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังของจานนะคะ พอถูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปเอาไปจุ่มน้ำนะคะ รอบที่หนึ่งนะคะ รอบที่สองนะคะ อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการล้างจานแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวให้นักเรียนฝึกทำเองนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวก่อนละ
ค่ะ ค่อยๆถูนะคะค่ะ ก็ต่อไปเป็นการล้างน้ำเปล่านะคะต่อไปแล้วก็เอาจานไปตากผึ่งแดดไว้นะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ก็เป็นเสร็จสิ้นการล้างจานในวันนี้นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณแตงกับคุกกี้นะคะ ก็ได้นำขั้นตอนการล้างจานที่ถูกวิธีนะคะ มาให้กับนักเรียนหรือว่าผู้ปกครองได้ดูนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้สามารถใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองได้นะคะ สามารถรับประทานอาหารเสร็จแล้วล้างจานด้วยด้วยตัวเองได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ วันนี้คุณแกงกับคุณแตงกับคุกกี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ